เข้าห้องน้ำห้องท่า
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
เจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบากต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ ค่ะ
จน
ตัวนี้
แล้วตัวนี้
อ่า
ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
ค่ะ
ปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อก ปวดบางทีปวดร้องไห้อะ
เรามาลงพื้นที่นะครับเพื่อสัมภาษณ์ลูกค้าที่ทานสินค้า Dboone แล้ว อาการที่ท่านได้ทาน Dboone แล้วดีขึ้นยังไงเดี๋ยวนะครับ เราไปสัมภาษณ์คุณป้านิตยาด้านในกันเลยได้เลยครับ
ดิฉันชื่อนิตยาค่ะ ตอนนี้เป็นแม่บ้านแต่ก่อนเคยขายกับข้าวเดี๋ยวนี้ทำไม่ไหวก็เลยเป็นแม่บ้านแล้วอายุมากแล้ว
ครับแต่ก่อนหน้านี้ก็คือคุณป้าก็จะใช้ชีวิตออกจากนอกบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับมาก่อน
ใช่ออกไม่ได้เพราะว่าปวดเข่าปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวดแล้วก็จะทำยังไงก็จะไปซื้อยากินใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
มันก็หายชั่วครั้งชั่วคราวมันก็ไม่ดี
อยู่ในบ้านก็ต้องใช้ walker
ใช้ walker ใช่
ใช้ walker แล้วออกจากบ้านก็ไม่ได้
ไม่ ไม่ได้
ไม่ได้เลยอยากไปวัดไปวาก็ไม่ได้
ไม่ได้เลย ไม่ได้ไปเคยไปกับเพื่อน เขาก็เดินไปถึงไหนเรายังไม่เดินจนเดี๋ยวนี้เขาไม่พาไปไหนด้วยแล้วเพราะว่าไปไม่ไหว
ครับ
แล้วก็พอป้าก็เปิดเฟซดูเอ๊ะ
ครับ
ลองดูซิเพราะว่าป้าก็ซื้อยี่ห้ออื่นกินนะแต่มันไม่หายไง
ครับตอนที่คุณป้ามีอาการปวดเนี่ยมันปวดแบบไหนครับเข้าห้องน้ำห้องท่า
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
แล้วนอนแข็งอย่างเงี้ยยกไม่ได้นะยกขาลงมาอย่างงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ย
ครับ
วางค่อยๆไม่ใช่จะลุกง่ายๆค่อยๆประคองตัวเอง
โอ้โหอาการหนักมากเลยนะครับ
โอ้โหร้องไห้เลยอ่ะ
ครับ
บอกไม่ถูกแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
อ๋อมันมีบวมลงข้างล่างด้วยเหรอครับ
บวมเลยเนี่ยบวมหมดเลยบวมข้างนี้ที่มันปวดมากข้างนี้ไม่เท่าไหร่แต่ข้างนี้มันปวดมากไงข้างซ้ายเนี่ย
อืม ครับ อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ ป้าก็ซื้อยามาทานนะแต่แล้วมันก็ไม่หายป้าก็เลยเปิดเฟซดูเอ๊ะ
ครับ ครับ
ลองยี่ห้อ Dboone ดูซิแม่ก็ซื้อมากินแค่
ครับ ครับตอนนั้นตัดสินใจซื้อไปหนึ่งกล่องก่อนลองทานดู
หนึ่งก่อนค่ะ
ว่าจะดีไหม
พอทานไปวันแรก ก็ค่อยชั่วนิดๆแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะเอ๊ะมันดีเนี่ยมันไม่ปวดแล้ว
ครับ รู้สึกเบาขึ้นเลยเหรอฮะ
เราไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วไม่ต้องอะไรละ
วันที่สองแสดงว่าทานไปแค่สองซองเองนะครับเพราะหนึ่งกล่องมีห้าซองทานไปแค่สองซองอาการเบาขึ้นเลย
สองซอง เบาขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็เอ๊ะเราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วก็เดินสบายแล้วออกไปข้างนอกคนก็ถามว่า
ออกไปข้างนอกได้เลย
ออกไปข้างนอกเลยคนเขาก็ถามว่าเอ้า ไหนว่าไม่สบายบอกโอ้ยค่อยชั่วแล้ว
ครับ
เอาเป็นกินอะไรเขาก็ถามงี้แม่บอกก็กินน่ะยาเนี่ยป้าก็ไม่รู้สีกล่องสีเขียวๆเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่ายี่ห้ออะไรไม่รู้
ครับ ครับดีบูล
ว่าสั่งเขามากินเราก็ไม่รู้ไงจำไม่ได้
อืม ครับ
เสร็จแล้ว ก็เลยบอกเขาเขาก็บอก เดี๋ยวเขาจะลองกินป้าก็เลยแนะนำให้เงี้ย
อืมครับแสดงว่าคุณป้าสั่งไปหนึ่งกล่องแล้วเริ่มทานกล่องที่ซองที่สองอาการเริ่มดีขึ้น
แล้วป้าก็ ดีขึ้นอ่ะเดินไปก็ปากซอยได้นั่งมอเตอร์ไซค์ไปได้เลยไปลงเดินสบายเลยเดินสบายเพื่อนเขายังบอกอะไรวะ
นะครับ โอ้โหออกนอกบ้านอะไรได้สบายเลย
เขาว่าอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วคุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีก
สั่งอีก2 กล่อง
สั่งอีก2กล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะๆนะครับแล้วตอนนี้คุณป้าก็ทานต่อเนื่องเลยเนาะเพราะว่ามั่นใจ
อ่า อ่าอ่า ทานต่อเนื่อง
นะครับมั่นใจที่สินค้าดีบูลนี่มันช่วยอาการต่างๆเหล่านั้นได้
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
ไปถ้าเปิดไปผ่าเข่าก็ยิ่งเป็นใหญ่ใช่ไหม
ครับ
เราไม่ไปหรอกเราก็ไม่ค่อยมีเงินเราก็กินเนี่ยดีกว่า
ฮะ ครับ
มันแพงจริงแต่ว่าดีอ่ะคุ้มค่า
ครับ คุ้มค่ากับราคา
คุ้มค่าแล้วก็ แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่ก็เลยแนะนำให้น้าชายน่ะ
<laughs> ครับให้น้าชายอีก
ให้น้าชายอีกหรือน้าสาวก็จะสั่ง
ครับผม ครับคุณป้าครับมีความรู้สึกยังไงที่เรามีอาการหนักขนาดนั้นแล้วรู้สึกกินแล้วตรงนี้ดีขึ้นมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็ดีใจเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ไงก็พูดงั้น
โอ้โหมันตายแล้วเกิดใหม่เลยต้องใช้คำพูดแบบนั้นเลยเนาะ
ก็ใช่อะสิ ใช่อะสิ
โอ้ผมขนลุกเลยนะครับเนี่ย
แล้วไม่ต้องไปคนอื่นก็ เราไม่เชื่อใครแล้วเราก็เชื่อดีบูนเนี่ยตอนเนี้ยกินอ่ะ
ครับ ใช่เพราะเราทานเองเป็นเองทานเองแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะครับ
เป็นเอง ใช่ แฟนยังบอกเก่งดีเนาะหายไวลูกมันก็ยังไม่เชื่อเลยบอกอ้าวจริงนะเนี่ย
อืม
ก็บอกกับลูกอยู่
ครับโอ้โหนะฮะ คุณป้าอายุเท่าไหร่นะครับตอนนี้คุณป้าอายุ
เคยซื้อพวกอะไรนะ 71ค่ะ
71แล้ว
เคยอะไรที่เขาว่าใส่น้ำแล้วเป็นไอ้นั่นอะที่มันเหม็นขาคอลลาเจนโอ้โหกินทุกยี่ห้อไม่หายเลยยิ่งเป็นหนัก
คอลลาเจนเหรอครับ <laughs> เหรอครับ
แพงด้วย
ครับ
สู้นี่ดีบูนไม่ได้จริงๆนี่ไม่ได้ว่าไม่ยอเรื่องจริงๆพูดเรื่องจริงอ่ะ
ครับอืม นะครับคุณป้ายการันตียืนยันเลยนะ
การันตีเลยบอกเลยเพื่อนทุกคนอ่ะใครดีบูนดีที่สุดจริงๆ
ครับ ครับ ครับคุณป้ามีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่ครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นอยู่เนี่ยแนะนำนิดนึงครับ
ก็จะแนะนำเช่นว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ย
ครับ
เส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลยเนาะ
ดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลย
กินไปเลยรับรองเนี่ย
นะครับอันนี้ชนิดผงนะครับ
รับรองหายไม่หายเอาเป็นประกันเลย ขนาดน้าชายยังชมเลยบอกโอ้ยแกหายเลยแกบอกโอ้ย
<laughs> ครับ
ไปไหนได้ไปร้องเพลงได้สิ
คุณป้าลุกยืนให้ผมดูนิดนึงนะครับนี่โอ้โหเดินได้สบายเลย
เนี่ยเดินได้สบายไหมเนี่ย ไม่ต้องแต่ก่อนนี้โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยไม่ไหวเลยอ่ะเดี๋ยวนี้สบายมาก
เออ ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับจากที่ต้องถือ
ได้
walker ตลอดไม่กล้าออกนอกบ้านแต่ตอนนี้ลุกเดินได้สบายเลย
ใช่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  ค่ะคนเขายังคิดว่าไอ้คนแถวนี้เขาเห็นเอ้าป้าหายแล้วเหรอบอกหายแล้ว
โอ้โห ครับแนะนำให้คนที่มีอาการทานได้เลยเนาะทานได้เลย
ค่ะทานได้เลยเชื่อเถอะ
ครับ
ไม่ต้องไอ้นั่นไม่ต้องลังเลใจทานเลยดีบูนนี่ดีที่สุดดีบูนดีบูนเนี่ยดีที่สุด
อ่า โอ้โห นี่สุดยอดเลยนะฮะ
ผม เรืออากาศตรียงยศมนเพชรนะ เกษียณมาประมาณ20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีตอนนี้ก็อายุ80 กว่าปีค่ะ
8 8 85 86
เดี๋ยวนะคะได้ข่าวว่าคุณลุงเป็น
นะ
นักแสดงด้วย
นะ แสดง
ค่ะ
หลาย
หลายๆเรื่องนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเรื่อง
เรื่องนะ พระนเรศวร
พระนเรศวรอ๋อแล้วคุณลุงมีปัญหาสุขภาพด้านไหนคะ
เป็นเจ้าเมืองคลัง มีครับมีเรื่องหัวเข่าเนี่ยสำคัญนะ เวลา
เป็นยังไงคะ
เดินนี่
ค่ะ
มันปวดนะ
มันปวดเวลาเดินมันปวด
มันปวดแล้วก็
ค่ะ
ขัด
รู้สึกขัด
แล้วก็ ทรงตัวการทรงตัวไม่ดี
ค่ะ
ชนอะไรนิดมันก็จะล้ม
อ่า
แล้วก็เสียงกระดังก็แกกขึ้
ฮะ เสียงดังก๊อกแก๊กด้วยค่ะ
นกระไดลงกระไดก็ลำบาก
อ๋อค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เอารักษาแบบ ใส่สนับเข่ามั่งเวลาเราไปถ่ายหนังเราก็
อ๋อ ใส่สนับเข่าตัวนี้
มี ตัวนี้ใส่สนับเข่า
อืม ค่ะ
ใส่
ใส่ตัวนี้อยู่อ๋อ
ตัวนี้
ค่ะ
ใส่รัด
ใช้วิธีรัดเอาแล้วก็ไปถ่าย
วิธีรัดเวลาเนี่ย
อืมค่ะ
รัดสะโพกเวลาล้มเวลาอะไรต่ออะไรก็
ค่ะ
ให้ช่วยได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วทำไมไม่ได้ใช้ล่ะคะ
ก็
มาเจอตอนนี้ทานอะไรคะถึงดีขึ้นไม่ต้องใช้แล้ว
มา ทาน
ตัวนี้
ตัวนี้ฮะ
อ๋อค่ะ
มาทานตัวนี้ได้ประมาณสักเกือบ2 เดือนฮะ
อ่า ตอนทานกล่องแรกรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่า มันการมูฟการเดินการอะไร ไม่ เรียกว่า มีที่ปวดไม่ ปวด
อ๋อค่ะ
แล้วก็ การ เคลื่อนไหว
ค่ะเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น
เดิ นได้ก่อนนี้ต้องใส่สนับเข่าแล้วก็มีไม้เท้า
ค่ะ อ๋อ
ต้องเดินได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินได้เดินได้
เดี๋ยวนี้เดินได้เลยอ๋อลุกได้สบายเลยอืม
เดินได้เดินได้
มีความสุขแล้วทานต่อเนื่องไปแบบดีขึ้นเนี่ยทานต่อเนื่องไปนานแค่ไหนคะ
ประมาณเข้าเดือนที่2แล้ว
เข้าเดือนที่2นะคะก็ดีขึ้นมาก
แต่รู้ผลประมาณ ทานได้ประมาณ10 วันปกติ ตื่นเช้ามาเนี่ย
ค่ะ
ลุกไม่ไหว มันจะแข็งมันจะไม่มี
ไม่มีแรงแต่ก่อนพอกินไปได้2
แรง
อาทิตย์ในเช้าลุกขึ้นได้ดีเลยอ๋อค่ะแล้วตอนนี้ก็ยังทานต่อเนื่องอยู่เพื่อฟื้นฟู
ครับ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  ครับครับครับ ยังทานต่อเนื่อง
ค่ะ ทานต่อเนื่องตัวนี้ดีมากๆเลยถ้าสมมุติว่าคุณลุงให้ผลิตภัณฑ์ให้คะแนนตัวนี้ค่ะ
ผมให้เต็มร้อยเลย
โอ้ให้เต็ม100เลยนะคะเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ให้เต็มร้อยเพราะ ผมทาน มาหลาย
ทานมาหลายขนาดตัวนี้ก็คือไม่ต้องใช้สนับเข่าแล้วไม่ต้องใช้
ขนาดแล้ว มันไม่ใช่นะ
walker แล้วไม่ต้องใช้ไม้เท้าอ๋อนะคะ
มันต้อง ไปโรงพยาบาลผมไปคนเดียวผมขึ้นกระได ขึ้นชั้น 1ชั้น 2ก็
ขึ้นได้สบายเลยสมัยก่อนต้องมีคนพาไปตอนนี้ไปคนเดียวได้แล้ว
ตายขึ้นได้สบาย ไปคนเดียวเจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบาก ต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ ค่ะ
กิน ตัวนี้
ตัวนี้
แล้วตัวนี้
อ่า
ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
อ๋อทิ้งไม้เท้าได้เลย
<laughs> ทิ้งไม้เท้าเรา
เราก็มาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะที่ทานดีบูนนะคะแล้วก็อาการดีขึ้นนะคะสวัสดีค่ะพี่ติ๊กค่ะรบกวนพี่ติ๊กแนะนำชื่อกับเพื่อนๆเรานิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อทิติรัตน์เปี่ยมเพิ่มพูนนะคะ
ค่ะ
คือพี่เองเป็นประธานชุมชนแข่งขัน3ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกา
ค่ะ
จังหวัดปทุมธานี
พี่ติ๊กอายุเท่าไหร่แล้วคะ
60 แล้วค่ะมีบ้างว่าโดยอายุนะคะ
นะคะ ค่ะ
คือมันถึงวัยอะเนาะ
อือหือ ค่ะ
ปวดข้อปวดเข่ามันก็มีบ้างลุกนั่งไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญคือ
ค่ะ
เริ่มรู้สึกว่านิ้วล็อก
เริ่มมีอาการนิ้วล็อกค่ะเป็นยังไงคะพี่นิ้วล็อกเนี่ย
มีอาการนิ้วล็อกคือ นิ้วล็อกเนี่ยคือเวลาเรากำเนี่ยมันจะกำไม่สุด
ค่ะ
ถึงพอเวลาเรากำสุดปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
การที่เราจะยืดออกด้วยมือข้างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ มันต้องใช้อีกมือหนึ่งมาง้าง
อ๋อ ค่ะ
แล้วระหว่างที่มันล็อกเนี่ย คือมันจะ ปวด บางทีปวด ร้องไห้อะต้องเรียกลูกมาช่วยง้าง
อ๋อ อ๋อขนาดล็อกขนาดที่ว่าเอาออกเองไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อต้องให้ลูกมาช่วยง้าง
ให้ลูกมาช่วยง้าง
แล้วก็เจ็บถึงขนาดร้องไห้
เจ็บร้องไห้เลยแบบเมื่อก่อนนี้ที่คุณแม่เป็นนะเรายังว่าแม่แบบแม่เวอร์อะ
ค่ะ อ๋อเป็นเองเลยรู้เลย
มาเป็นเองเลยรู้ ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆยังแบบ
ค่ะ อืม
เสียใจ
<laughs> เสียใจที่เคยว่าคุณแม่ไว้โอเคนะคะก็ทีนี้อย่างนี้ค่ะแล้วทำไมพี่ติ๊กถึงได้ทานดีบูนคะ
ใช่ คุณณชาลีเนี่ยแนะนำ
ค่ะ
เขาบอกว่าพี่สาวเขาทานแล้วดีขึ้นที่เป็นปวดข้อเท้าปวดตรงข้อเท้าอะไรเงี้ยดีขึ้นพี่ติ๊กลองสิเราเป็นคนที่แบบเฮ้ยอะไรมันจะดีเราก็ไม่อยากเชื่อเข้ามาให้ก็
ค่ะอ่าฮะ
ทิ้งไว้ก่อนยังไม่กินแต่นี้มันปวดมากอะค่ะ
ค่ะอืม ค่ะ
มันเป็นค่อนข้างเยอะแล้ว
อ่าฮะ
เขาบอกว่าพี่ติ๊กกินเลย
ค่ะ
กินลองกินดูลองกินดูถ้าไม่เชื่อก็ลองกินดูแล้วก็
อ่า แล้วหลังจากทานไปเป็นยังไงคะ
ตัด ทานไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันหายไปได้ยังไงอะ
หายไปตอนไหน
ไม่รู้
อ่า
หายไปตอนไหนไม่รู้
หายไปตอนไหนซองแรกเป็นยังไงอะความรู้สึกตอนแรกก่อน
ไม่ ซองแรกพอก็ฉีกซองแล้วก็ชงตามที่เขาบอกอะนะคะ
ค่ะชงกับน้ำอะไรเนาะ
ดื่มไปชงกับน้ำเย็นพี่ชงน้ำเย็น
ชงกับน้ำเย็นค่ะ
ก็บอกชงกับน้ำเย็นแล้วก็เราก็ ชงก่อนกลิ่นมันแบบมันฟู่มันขึ้นมาแล้วมันสดชื่นนะเนาะ
อ่า
กลิ่นมันสดชื่นก็ดื่มง่ายคือทานไปได้สัก2 วัน 3 วันอะ
ค่ะ
การที่เหยียดเท้าแล้วดันข้อเท้าขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
อาการก๊อบแก๊บมัน
มันหายไป
หายไปมันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าฮะ
ขับรถได้นานขึ้น
ขับรถได้นานขึ้นแล้วอาการที่นิ้วล็อกนี่ล่ะคะ
มันไม่ใช่ นิ้วล็อกรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไม มัน เวลามันกำแล้วมันล็อกแล้วมันไม่ปวด
อ่า
มันไม่ปวด
มันก็คงยังล็อกอยู่แต่มันไม่ปวด
มันยังล็อกอยู่มันไม่ปวดมันไม่ปวด
อืม
มันดีขึ้น
แล้วทานนานแค่ไหนมันถึงหายล็อกอะคะ
พี่ทานไป2 กล่อง
สองกล่องเพียงแค่สองกล่องเท่านั้นเองอาการที่มันเคยล็อกมันไม่ล็อกแล้ว
สองกล่อง ค่ะ ค่ะ
อ๋อ เพียงแค่สองกล่องเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ
สองกล่อง ค่ะก็เรียกว่าขอบคุณดีบุญ
แล้ว อือหือ ขอบคุณดีบูนแล้วรู้สึกประทับใจกับดีบูนมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรู้สึกประทับใจ
มีอะไรฝากเพื่อนๆเราไหมคะที่เขามีอาการเหมือนเราแล้วอยากจะแนะนำเขายังไงอะคะพี่
คือพี่ติ๊กเองอะนะคะก็อยากแนะนำเพื่อนๆให้ลองพิสูจน์ให้ลองพิสูจน์นะ
ค่ะ ค่ะ
บอกไปก็อาจจะไม่เชื่อเรายังไงคือเราก็ต้อง
ลองกินเองกับตัวเอง
ทานเองลองกินเองสัมผัสกับตัวเองซึ่ง ตัวติ๊กเองเนี่ยก็คือทานแล้วมันได้ ผลจริงๆ
ค่ะ
ตรงจุดนี้ค่ะ
เนาะโอเคค่ะนะคะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะของผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนชนิดผงนะคะแล้วเห็นผลนะคะกับตัวเองคือเป็นอาการนิ้วล็อกนะคะทานเพียงแค่2กล่องเท่านั้นเองนะคะก็รู้สึกอาการนิ้วล็อกเนี่ยหายไปนะคะส่วนข้อเข่าแล้วก็ข้อเท้านะคะที่เคยมีเสียงดังก๊อกแก๊กเนี่ยทานเพียงแค่
ค่ะ ค่ะ
2-3 วันแรกก็ดีขึ้นมากๆแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะให้ทุกท่านนะคะ มาชมพี่ติ๊กนะคะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนให้ดูด้วยนะคะดูกันเลยว่าเราทานกันจริงๆพี่ติ๊กทานจริงๆนะคะอันนี้คือถ้าสังเกตดูกล่องเราจะเป็นซีลอยู่นะคะ แล้วก็จะแกะง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะ โอเคแกะออกมานะคะด้านในก็จะมีทั้งหมดอยู่5ซองนะคะก็ใส่น้ำประมาณนี้ค่ะนะคะน้ำประมาณแค่ครึ่งแก้วเท่านั้นเองนะคะ น้ำก็จะออกสีเหลืองๆผงจะเป็นสีเหลืองๆนะคะก็จะหอมๆ
เหมือนดิน หอมค่ะ
ละลายน้ำง่ายค่ะแล้วก็ทานง่ายนะคะ หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นไงคะ อร่อยนะคะแล้วดีต่อสุขภาพด้วยนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยตอบโจทย์จริงๆนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดเมื่อยตามข้อนะคะข้อเสื่อมนะคะอาการนิ้วล็อกเนาะอาการปวดหลังนะคะปวดคอบ่าไหล่นะคะกระดูกทับเส้นนะคะทานดีบูนได้เลยค่ะ
อร่อย
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ Dboone ประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของ Dboone ทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุนโดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย Dboone จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา